Perfect evening for a game of football. Conditions are absolutely splendid. And the folk of this town have come out in their droves for this.
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการ
That is why they? It is real circumstance for what could be an ideal game.
แข่งขันฟุตบอล คิงครับ คู่ระหว่างทีมชาติ ไทย
Everybody has been attracted to it.
เปิด บ้านรับการมาเยือนของทางด้าน
It's been the talk of the town. The buses have been packed double-decker buses right along outside, coaches
ทีมชาติหมู่เกาะ ฟิจิแล้วครับ ก่อนที่จะ ไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ
away supporters here too.
ผม
All of it adds up to make a
สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันที่
terrific and crackling atmosphere.
4 กันยายน 2568 เวลา
The match, I think, will be quite a spectacle.
2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนการ
So what a stage for the players to take to here ahead of
เจอกันของทั้ง 2 ทีมครับสถิติ ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ เคยพบกันเลยนะครับ
such an important game.
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกๆครับที่พบกันครับ ทีมชาติไทยต้องเอาชนะให้ได้ครับเพื่อรุ้นเข้าชิงกับทางด้านทีมชาติอิรัก หรือไม่ก็อาจจะเป็นทีมชาติฮ่องกงครับที่อยู่อีกคู่หนึ่งครับ วันนี้ก็มีทั้งผู้เล่นหน้าใหม่และหน้าเก่าจัดผสมปนเปกันไปครับ ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ
Thailand
คอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามา
have gone 4-3-3.
พูดคุยกัน
So how do you interpret that?
ครับ
Yeah, and the two wide players up front can make the system pretty much succeed or fail. They'll be quite flexible in their
ครับ ผู้ตัดสินเป่า เขี่ยลูกเล่นครับ
creative movement.
จะเป็นทางด้านทีมชาติ
They like to drift in.
ไทยครับชุดสีน้ำเงินจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
At times they'll mix their game up and keep their width. And of course, they're also expected to track any runs from opposition fullbacks.
เจริญศักดิ์ เล่นกับทางด้านเบนจามินเดวิส ไหลออกขวามา
So they've got quite hard-working jobs, but if they can gain a one-on-one advantage, they can take
สุพนัน หนีมาได้ครับตรงนี้ เบนเดวิสเล่นกับทางด้านสุประโชค สารชาติตรงนี้ปูมายังดักออกมาได้แล้วสุดท้ายผู้ตัดสินเป่าฟาวล์นะครับ เป็นลูกฟรีคิกของทางด้าน Fiji วูราก้าครับ วางยาวขึ้นหน้ามา
Keeper sends it forward.
เป่าอยู่ที่ไอมานตรงนี้ เก็บเล่นไม่ได้
Well positioned to make that interception.
สดึงขาน ย้อนกลับมาตั้งที่ปฏิวัติคำไหม สุพรรณครับไหลออกซ้ายมาสดึงขาน
Songkrasin
ฝากมาชนาทิพย์สงกสิน ยกออกซ้ายมาเลย ให้มิเกลสัน
Play it forward quickly.
นิโคลัสมิเก ลสันให้มาสุภโชคฝากประตูกลางครับเบนจามินเดวิส
Ball's out on the left. Davis
เล่น กันได้สุภโชค
plays it out to the wing.
เบนเดวิส ไปไม่ได้เหมือนกันครับ
It's a loose ball.
บอลยังมาเข้าทางด้านเจริญศักดิ์วงก่อน เจริญ ศักดิ์
That's great strength on the ball.
ขู่ยังเลี้ยงมาเองได้ครับเล่นมาที่สุพนันหยอดมาตรงนี้สุภชัยโยงหยอดมาแล้วซัดตรงนี้โอ้โห super save ครับ เจริญศักดิ์ครับ ซัด ด้วยขวาครับไม่ผ่านเซฟของผู้รักษาประตูหมู่เกาะฟิจิ
And out to safety.
แล้ว ดันจะสวนครับ
Spell of possession this, but
ตอกส้นกลับมา
very little to show for it.
ขู่มา ไหมผ่านทาง ด้านชนาทิพย์ดักได้แม่นตรงนี้พีระ
Songkrasin with a good steal, well played.
ดล เชื่อมกับทางด้านสุพรรณทองสง ดีดออกซ้ายมาสลึงขาน นิโค ลัสมิเกลสันครับวันนี้ได้เล่นในบทบาททางด้านแบ็ก
Both sides seem happy with
ซ้ายครับ มิเกล สัน
patient approach for now, still trying to have a good look at one another.
จะไปเองตรงนี้ไม่ผ่าน ติดทางด้านดัน บอลย้อนกลับมาตั้งที่
One slip forward.
ลาไข่ เอาแล้วเป็นบอลของทางด้านทีมชาติไทยครับตัดบอลได้ตรงนี้สุภโชคโยกแล้วแทงให้สุภชัยใจเด็ดตรงนี้โอ้โห1-0ครับทำไมล้ำหน้า โอ้โหต้องชื่นชมครับทั้งจังหวะยิงแล้วจังหวะจบของสุภชัยใจเด็ด ครับ
Space for plenty, and he was never
โอ้ร้อน แรงจริงครับฟอร์มของเจ้าอาร์มครับ
I really can't say enough as to how good the final ball was.
นับหนึ่ง แล้วครับ
It took the defence out of the equation for that split moment, and the damage was all done.
นี่ครับบอลของสุภชัยครับไหลออกซ้ายมาฝากให้สุภโชคก่อนที่จะแทงตรงนี้ไม่ล้ำหน้าแน่ๆครับแล้วดีดทันทีครับ อู้ยังสวยนะครับลูกนี้ ต้องชมทางด้านสุภโชคสารชาติด้วยครับแทงให้เจ้าอาร์มจังหวะนี้ครับมองก่อนที่จะดีดไซด์ก้อยครับไปที่เสาแรกแหละครับ
Deadlock broken. It's 1-0. Well, just listen to the reaction. I think you can hear the approval from the support all around the stadium.
1-0ครับทีมชาติไทยขึ้นนำไวเลย แล้วจังหวะนี้ตัดบอลได้อีกแล้วสุภโชค <laughs> โดนคูมากวาดตรงนี้ ไม่เล่งเหมือนกันเลยครับ
Left
ไหลออกขวามาโจเซฟ
Stopped him dead in his tracks.
ยกมาด้านหน้าไอมานเก็บเล่นไม่ได้
Questions were asked.
บอลอยู่ที่สุรินคาน เชื่อมกับมิเกลสัน
Thailand
สริงคาน ฝากมาที่ชนาทิพย์สงกสิน
very much in charge here, possession and a goal to the good.
สุภชัยใจเด็ด ย้อนคืนกันมา
Sokratis
ชนา ทิพ
out to the left it goes.
ย์ไหลออกซ้ายมาครับนิโคลัสมิเกลสันแล้วหยอดมาจังหวะนี้สุภชัยใจเด็ด
Pushing the front.
<laughs> ขึ้นตรงนี้ ไม่ตรงกรอบครับน่าเสียดายครับจังหวะนี้ โจอาร์มครับย้อนกลับมาตั้งที่ชนาทิพย์ครับแล้วไหลออกซ้ายให้มิเกลสันบรรจงเปิดมาจังหวะนี้ <laughs> ได้ขึ้นเน่งๆแล้วครับแต่ว่า control บอลไม่ตรงกรอบไปเองนะครับ สรึงคานเชื่อมมาที่สุปนันท์
Hardly anything between the sides,
ให้มาชนาทิพย์สงกสิน
and it's 1-0.
สุภชัยไหลออกซ้ายมาสุภโชคแล้วแทงให้มิเกลสัน
Not nearly right from the defender.
มิเกล สันมีพื้นที่มีเวลายังไม่เปิดครับตรงนี้เล่นสั้นๆมา <laughs> ไม่แม่นกับทางด้านสุภชัย แล้วจะเป็นบอลสวนของหมู่เกาะฟิจิครับไอบาน ติดทางด้าน สลึงข่าน
Oh, that's a waste.
เอาโหลจังหวะนี้มิเกลสันไปทำบอลลั่นหลุดออกข้างไปครับ ไอมานไหลออกซ้ายมา
Good strength, too strong for his opponent.
แล้วตรงนี้ยังได้อยู่ครับ
Taken a
ดันให้มาไอมานตรงนี้ <laughs> ยังเคลียร์ไม่ได้สุพรรณทองสง
perfect for now.
สุภชัยเชื่อมาเจริญศักดิ์แล้วแทงให้ช่องนี้สุภโชคสารชาติทันด้วยแล้วพาเลี้ยงกีมาคนเดียวก้มหน้าซัดตรงนี้2-0ครับเฉียบขาดจริงๆครับสุภโชคสารชาติครับ โอ้โหนี่นะครับ คมกริบจริงๆครับ โอ้แล้วทีมชาติไทยหนีห่างเป็น2-0แล้วครับ
Really is quite fabulous, all his own doing. And none of us were exactly sure how that was going to end up, and I'm delighted to see such a happy ending after such a splendid dribbling run.
นี่ ครับบอลแทงมาช่อง นี้
Really, really pulled that defence into wondering what he was going to do next.
ให้ สุภโชค สารชาติก้มหน้าซัดตรงนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ
Thailand a two-goal lead, should be comfortable from here on in.
Well, at 1-0, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
เบนจามินเดวิส เชื่อมมาที่เจริญ ศักดิ์วงก่อน
Really looking for a way that leaves the feeling
ย้อนคืนกลับมาตั้งที่สุพนันท์บุรีรัตน์
Davis.
เบนเดวิสไหลออกขวามาสุพนันท์ เชื่อมกันทางด้านเจริญศักดิ์ครับวนคืนกันมาชนาทิพย์สงกสิน ชนาทิพย์ <laughs> จับคองเข้าในตรงนี้โดนเอามือป้ายไปที่หน้าครับผู้ตัดสินให้ได้ฟาวเลยครับโอ้โหแล้วแจกใบเหลืองด้วยครับ โหเล่นอันตรายครับจังหวะนี้ครับ นี่ครับชนาทิพย์พยายามจะคล้องเข้าในแล้วโอ้โหเอามือไปเกี่ยวเลยครับโค้ดลายเข้าไปครับโอ้โห เรียบร้อยครับแบบนี้ ชนาทิพย์ครับยิงเองเลยตรงนี้โอ้โหสวยจริงๆ3-0ครับ ฟรีคิกสุดสวยเลยครับของทางด้านชนาทิพย์สงกสินครับ
And they're at it again in double quick
กัปตันทีมของเราครับเจ้าเจชนาทิพย์ครับ เรียกฟาวเองแล้วก็ลุกขึ้นมาซัดเองครับ
Dispatched expertly, nicely done.
ครับมุมนี้ครับซัดด้วยขวาบอลมุนพุ่งแล้วก็ฮุกเสียบเสาเข้าไปเลย ยิงได้ดีครับทางด้านชนาทิพย์ครับลูกนี้ครับ
Thailand take a 3-goal lead and they are romping out front.
ผู้ยังไม่ทันหมด ครึ่งแรกครับทีมชาติไทยถล่มยับเลยครับ 3-0เข้าไป
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
แล้ว
I'm not sure they can gather themselves.
ปฏิวัติครับบอมยาวมาสุพนันเอาบอลลงได้ตรงนี้ให้เข้าในมา พิรดลเล่นกับทางด้าน สุพรรณทองสง บอลกลับมาที่สุพนันอีกครั้ง สุพนัน ฝากมาที่เจริญศักดิ์วงกร สุพนันบุรีรัตน์ <laughs> ไปจับบอลยาแล้วไปเล่นยากครับตรงนี้แล้วเบนจามินเดวิสยังแย่งออกมาได้
Through, who's going to get there?
สุพนัน ฝากมาตรงกลางชนาทิพย์สงกสิน ชนาทิพย์ไหลออกซ้ายมาให้นิโคลัสมิเกลสันแล้วโยดมาตรงนี้สุวัชชัย <laughs> เหมือนไปมงตั้งครับไม่ได้มงทำประตูครับ เจริญศักดิ์ยังเก็บได้แล้วเปิดยัดตรงนี้ไปโดนตัวเองออกอีกครับแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับ
Last 45 minutes.
เป็นทางด้านทีมชาติไทยครับ
Cannot be further from its goal.
เปิด บ้าน ขึ้นนำ
One-sided, yes.
หมู่เกาะฟิจิอยู่3-0ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยัง ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม
This looks well and truly sewn up already, Peter.
ให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
But simply forget what I just said. It was a spectacular turnaround.
เอาละครับผู้
Thailand very much in control here.
ตัดสินเป่า เขี่ยลูกเริ่มเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน
3 up, cruising. We're already back underway here.
ทีมเยือนอย่าง หมู่เกาะฟิจิครับชุดสีขาวจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง โจเซฟให้มา ยกมาตรงนี้ลึกมาถึงปฏิวัติคำไหม
Yeah, it looks like a change of approach, and it may just freshen things up.
ปฏิวัติบอมขึ้นหน้ามาครับให้มาที่ <laughs> สุภโชคเก็บเล่นไม่ได้ บอลยังมาเข้าทางตรงนี้ย้อนกลับมาตั้งที่สุภโชค ธีรดลฉ่ำรัศมีออกซ้ายมา สุภโชคสาราชาติให้มาที่ชนาทิพย์สงก สิน
And it's played forward.
สุภชัยไหลออกซ้ายมามิเกลสัน
Goes for the cross.
แล้วเปิดเข้าในมาตรงนี้ก็
Tries to get it clear.
ยังได้อยู่ที่ชนาทิพย์แหละครับ
He's in space and looking for options.
มิเกลสั นจะโยกเข้า ในไม่ผ่านทางด้านโจเซ
Loose, who's going to get Regardless of the outcome,
ฟบอมยาว
it's good to see someone running at the defence like that.
มาไอมาน เก็บเล่นไม่ได้เหมือนเดิมครับบอลยังมาเข้าทางชนาทิพย์สงกสิน
Songkrasin
ชนาทิพย์สงกสินให้มา
skills have a moment.
เบนจามินเดวิส เยี่ยมทางด้านสุภชัยใจเด็ดโอ้โห ยิงลูกนี้คมกริบเลยครับทางด้านสุภชัยใจเด็ดครับ อู้ในเป็น2-0แล้วครับเราได้ลุ้นแฮตทริกฮีโร่ในเกมนี้เลยครับ
Just about how many?
อู้มาแบบคมๆเลยครับ
It's a keeper's nightmare, Peter. He just couldn't pick up on it until it was way too late.
เดี๋ยวต้องดูครับลูกนี้ครับ
There'll be so many goals.
บอลของชนาทิพย์ฝั่งตรงกลางแล้วเบนเดวิสครับแทงต่อให้สุภชัยพลิกแล้วหาเหลี่ยมยิงจนเจอครับ นี่ครับหมู่เกาะฟิจิไม่ค่อยได้ไล่บอลบีบเท่าไหร่ครับทำให้ทีมชาติไทยมีช่องยิงค่อนข้างเยอะครับ ต้องชมสุประชัยเลยครับเหมาคนเดียว2ประตูครับแล้วได้ลุ้นแฮตทริกด้วยครับ
Some activity down on the touchline. There's going to be a change.
แล้วถอด สุภโชคสาร
A will
ชาติออกไปพักครับ
show this one off, and that is the least chance.
ส่งทางด้านปรเมศวร์ อาจวินัยครับลงมาเล่น บ้าง
You can only give your all, and he's delivered in that regard. I think the manager is probably just spotting now a little tiredness coming back in. You know, if that's the case, then he's doing the right thing.
ดูว่าหมู่เกาะฟิจิครับจะไล่คืนมาได้มากน้อยแค่ไหนครับ ราไค ไหลมาตรงกลาง
Everything they would have spoken about in that dressing room during the break to greater chance of happening thanks to the early goal.
เล่นกับ ทางด้าน ได้ ปูมายกขึ้นหน้ามา
It's the perfect platform now to
ไม่ถึงไอมานอีกแล้ว
try to
มิเกลสันเอาเคลียร์มาไม่ดีไอมานก้มหน้าแล้วสุดท้ายสุพรรณยังเคลียร์ออกมาได้
Exploited without doing any harm.
เจริญศักดิ์วงกรครับไหลออกขวามาเบนเดวิด เบนจามินเดวิดย้อนขึ้นกันมา สุพรรณทองสงให้มา ที่
Yeah, I think the word from the touchline, Peter, is that defence needs to focus on runners
ธีรดล ยกขึ้นหน้า มา ไม่ผ่านแล้วครับ
and balls over the top.
There's a clear change of pace, isn't it?
โกเน ล่าครับย้อนคืนกันมา ราไข่
Yeah, and if they drop off, there has to be more
บอมยาวมาจังหวะนี้สะดึงคานก็ไม่ยอมให้ได้เล่นเหมือนกัน
discipline from one of the targets in front.
ปรเมศโยกเข้าในแล้วไหลออกขวามาให้เจริญศักดิ์ตรงนี้จับลั่นเลยครับ
It's not
สุดท้ายเป็นบอลของหมู่เกาะฟิจิ บูมา ไหลออกขวามา ติดทางด้านมิเกลสัน
Forward it goes.
ฝากมาที่สุภชัย
It's been intercepted, and that will add some effort. Looks to bypass the midfield.
บอลยาวมาตรงนี้ ลึกมาถึงสลึงคานครับ ปรเมศให้มาสุภชัยใจเด็ด
Over to the left.
ไหลออกซ้ายมานิโคลัสมิเกลสัน
Good run down the left. What can they make of it?
มิเกลสัน
Oh, really good feet from him.
โยกเข้าในมา มิเกลสัน ฝากมาที่เบนเดวิด
Turns and goes back.
ชนาทิพย์ยัดมาที่ปรเมศแล้วได้ปั่นตรงนี้โอ้โหเอาจนได้ครับปรเมศอาจวินัยครับพึ่งลงมาครับโอ้เราโชว์ความเฉียบขาดครับ 5-0 ไปแล้ว
This is Louis
Well, I think we've gone past humiliation now. He's going to feel some real psychological damage.
โอ้โหวันนี้เหนือกว่าชัดเจนครับทางด้านทีมชาติไทยครับ นี่ครับบอลของมิเกลสันครับโยกตัดเข้าในมาแล้วฝากมาที่เบนเดวิดก่อนที่ชนาทิพย์จะไหลให้ปรเมศครับแต่งด้วยขวาแล้วซัด เลียดเสียบเสาเข้าไปเลย แต่ละลูกวันนี้ทีมชาติไทยครับยิงได้ดีจริงๆครับ
Time for a change of personnel.
เดี๋ยวถอดเบนจามินเดวิดครับออกไปพักครับส่งทางด้านวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับลงมาเล่นบ้าง ผู้ในเกมนี้หน้าตายิ้มแย้มสดใสเลยครับทางด้านเบนเดวิดครับ แตกต่างจากตัวจริงครับที่ไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่
It's looking so easy, almost too easy here.
บอลวางยาวขึ้นหน้ามา
Towards the front line. Oh, well intercepted, really alerts the danger.
ไอมาน เก็บเล่นไม่ได้เหมือนเดิม สรึงคารดักได้ พีระดลฉ่ำรัศมี ให้มาที่สรึงคาร ไหลออกขวามาครับที่สุพรรณทองสง
Quarter of an hour to play.
สุพนันให้มาตรงกลางเจริญศักดิ์วงก่อนวรชิตยกให้เจริญศักดิ์ตรงนี้พักแล้วพาเลี้ยงกี่แล้วหยอดมาตรงนี้
It's it in gently.
<laughs> ได้แต่มงตั้งมาครับบอลอยู่ที่ปรเมศแล้วมาเข้าทางคูมา เดี๋ยวจะสวนนะครับหมู่เกาะฟิจิไหลออกซ้ายมา ยกมาข้างหน้าเป้าอยู่ที่ไอมานก็ไม่ผ่านทางด้านสุพรรณวันนี้เล่นได้ดีเลยครับทางด้านสุพรรณทองส่งครับ สุภชัยจะไปเองก็ยังติดเลยครับสุดท้ายได้เป็นลูกฟรีคิกเลยครับ พีระดลครับจะเปิดลูกฟรีคิกเข้ามา มิเกลสัน บอลมันย้อนหลัง ไหลให้เอกนิษฐ์ปัญญา เพิ่งถูกส่งลงมาครับทางด้านเอกนิษฐ์ปัญญา
That's nice.
นิโคลัสมิเกลสัน ฝากมาที่พีระดล พีระดลวนคืนกลับมาที่วรชิต วรชิตไหลออกขวามาที่สุพนัน
To the right.
สุพนัน
Made into space out wide.
ต้องดึงกลับเข้าในมาครับสุพนัน
Really good feet.
ยังไม่ให้ครับตรงนี้หยอดมาไม่ถึงปรเมศเอาแล้วมาเข้าทางสุภชัยได้พลิกยิงตรงนี้โอ้โห6-0ครับแล้วเป็นแฮตทริกฮีโร่ของสุภชัยใจเด็ดเลย
Just another to add to what has already been
ครับ โอ้โหสุดๆไปเลยครับ
Well, by the looks of it, there may be still more to come.
มาจนได้ครับประตูที่6ครับของ
He's made it three.
สุภชัยใจเด็ดครับนี่ครับหยอดมาข้างในครับแล้ว บอลคุกคิกไปมาเข้า
This is one of the best performances I've seen in a while.
ทางเจ้าอามครับเอี้ยวตัวยิงเข้าไปเลย
Taking on this team single-handedly. They don't know how to stop him.
โอ้เหมาคนเดียว3ประตูเลยครับวันนี้
Hoists it forward.
บอลวางมาตรงนี้ติดทางด้านพีระดล แล้วสลึงคานเคลียร์ตรงนี้ ยังได้เป็นลูกฟาวครับเอกนิษฐ์ปัญญา
Be another change here.
เราถอดเจริญศักดิ์วงกรครับออกไปพักครับส่งนิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับลงมาน่าจะคุมแดนกลางเลยครับ วันนี้ก็วิ่งเต็มที่เหมือนกันครับเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรครับ อีกหนึ่งตัวผู้เล่นที่เป็นศิษย์รักของอาจารย์มาซาฮดะอิชิอิเลยครับ มาควบคู่กับทางด้านพีระดลฉับรัศมีเลย สลึงคานครับจะเปิดขึ้นหน้ามาบอมยาวมาตรงนี้เป้าอยู่ที่สุภชัย เอกนิษฐ์ปัญญา เอกนิษฐ์ ไปไม่ได้ครับตรงนี้ยังได้ครับตรงกลางของหมู่เกาะฟิจิไหลออกซ้ายมา ดังนั้นกลับซ้ายตรงนี้แล้วสุพนันสกิดตรงนี้หลุดออกข้างไปเป็นบอลทุ่มของหมู่เกาะฟิจิ บอลไหลออกซ้ายมา แล้วยกมาเป้าอยู่ที่ไอมาได้ควิดตรงนี้ก็เข้ามือปฏิวัติคำไหมรับสบาย ปฏิวัติบอมยาวขึ้นหน้ามาเลยครับ เป้าอยู่ที่สุภชัยมงเสยมาให้ทิติพันธ์ ทิติพันธ์ยังทันครับตรงนี้ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ ย้อนขึ้นมาสุพนันท์แล้วแทงต่อให้ทิติพันธ์ตรงนี้ โอ้แล้วเบียดไม่ลงแล้วเปิดมา <laughs> ยังเคลียร์ไปได้สุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้ฟาวครับของทางด้านทิติพันธ์ครับต้องมาเตือนเลยตรงนี้ เจ้าตัวก็ไม่พอใจครับ ดูจังหวะจะไปครับคู่ไปกวาดใส่ด้านทิติพันธ์ครับร่วงลงไป เอกนิษฐ์ปัญญาครับจะเปิดลูกฟรีคิกเข้ามา เอกนิษฐ์เปิดมาแล้วตรงนี้ไม่มีใครเข้าถึง
Desperate ball out here.
ยังได้ที่เอกนิษฐ์ เอกนิษฐ์
Gets it back.
โดนลุมยังได้อยู่ตรงนี้ เอกนิษฐ์ปัญญาแหวก
Oh, sweet me.
1-2 แล้วยังมาได้จบตรงนี้โอ้โห7-0ครับโอ้แล้วจบสกอร์นี้ครับเดือดร้อน
And again, a
ทีมจากอังกฤษอีกแล้วครับ
dominating.
โอ้โหต้องขอไว้ท่านผู้ชมด้วยครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับสกอร์ อาจจะไม่ไหลขนาดนี้
Listen, when you have an invitation to improve your goal difference,
ก็ได้ครับ แต่นี่ครับ ความมุ่งมั่นของทีมชาติไทยครับเอกนิษฐ์ปัญญาครับ
why use off? Well,
พาแหวกมาคนเดียวครับแล้วได้กดด้วยขวาครับ
Well, the instruction from the manager would have been go on a little check
โอ้โห โซโล่ เดี่ยวคนเดียวเลยครับเอาไม่อยู่ครับ
see if you can snatch a goal.
ผู้เล่นแนวรับของหมู่เกาะฟิจิครับ
Mission accomplished.
นี่ครับค่อยๆถูค่อยๆไถ่เข้ามาครับจนได้จบครับทางด้านเอกนิษฐ์แล้วโอ้โหบอลมันจวนตัวเลยครับ7-0ครับทีมชาติไทย ถล่มยับเลยครับ
Well, it's been an
แล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ เป็นนั้นว่าทีมชาติไทยครับสามารถเอาชนะหมู่เกาะฟิจิไปได้7-0ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
Thailand were victorious here, and rightly so.
ไปเจอกันระหว่าง ทีมชาติ อิรักแล้ว ก็ทางด้านทีมชาติ
When you're allowed free license to strut your stuff in right positions,
ฮ่องกงนะครับ
it really see you win.
ถ้า เพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย
This is a performance that
ครับ และก่อนที่จะจากลาไปในวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำในช่วงท้ายวิดีโอ
just got Listen.
ยังไงก็ฝากเพื่อนช่วยกัน
So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom
อุดหนุนแล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับผม
and to
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูก ผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับ จอย BSPD8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ